สนามที่3 ลูก เจ็ดเก้าถึง3 ที่ 9 ลูก
บอลดีด้วยบอลตี
แล้วเดี๋ยว
สัญญาณภาพชัดไหมครับ ดูได้ไหมครับกด1ครับ หลังจากนี้99กำลังจะลงแล้วครับ เดี๋ยว เปิดดูที่ชัดไหม วัวสาววัว หลังจากคู่นี้นะครับ ช่วยเชียร์99ครับ ถ้าชนะ นี่คือได้เลยใช่ไหม ชนะก็มีทองแดงติดไม้ติดมือแน่นอนครับ แต่เจอกับ ยิมทวีสินครับ วัดกันไป ว่ากันไป สู้ๆ
สู้
นูแกไปได้เร็วนูแกไปปนเลยไหม มันรักไอ้คนดิ
นี่ ลูกเขาแข่งกับทวีสินโค้ชทวีสินยืนเต็มเลยว่าของเขายังอยู่คนเดียว แต่มึงก็มั่นใจ
ซ้ายขวาแบบมือซ้าย ไม่ต้องดู
นี่ลูกก็แข่งกับทวีสินก็โค้ชทวีสิน
ของเราเดียวเดียวกัน แล้วตา เด็กโกหัว
เอาละครับเอาละครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เก้าสีอะไร
เก้าสีน้ำเงินครับ ความสูงจะได้เปรียบหรือไม่ดูกันครับ เอาละครับโค้ชคนเดียวกับโค้ช 4-5 คนครับปะทะกันแล้วครับ กดไลค์กันรัวๆครับ กดไลค์กันรัวๆครับ ก้าวแล้วรู้สึกว่าคนละเรื่องกันตอนนี้
เคลียร์เลยลูก
แล้ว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  แล้วแล้วแล้ว ปิดสัญญาณก่อนครับโอ้ยแล้ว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  ปิดหมดแล้วแล้วแล้ว เอาละครับมาลุ้นกันครับ
มาแน่ ก้าวยา
ไม่ฮะแล้วไม่ฮะก้าวไม่ฮะเออ
ดีดีดี ก้าววนออกไปหน่อย
มันตีไม่ออกมันตีไม่ออกออกแล้วมันตีไม่ออกแต่เดี๋ยว
เฮ้ยเร็ววนดิ เร็ว เฮ้ย เสียค่าจอเลยไงวนเร็ว
ไอ้กลางไม่เต็มแล้วเดี๋ยวมึงไปไหน
ดี
มึงต้องรวมเหมือนเดิม ก้าวตามไปแล้วครับ1-0นี่ นายกลางไม่เต็มเต็มเหมือนเดิมไม่ได้ไม่ต้องเตะหลุดมาแบบนั้นแล้ว เฮ้ยไม่ได้กรรมการตัดลาว เอาได้เยอะ
ดี เฮ้ยไม่โดน
9 นำ 2-1ครับ
มือ โอ้โหถุงมืออะไรแล้ว มือ ดีดี วนไปหน่อยอย่าอยู่ตรงนั้น อย่าอยู่ตรงนั้นไม่เอา เดียวไม่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เออ เฮ้ย 30 วิ 30 วิเท่านั้น
ไม่เตะวะ
เสมอ 2-2 ครับตอนนี้
นำอยู่นำอยู่ นำอยู่เออ
นำลูกเตะอยู่นี้
เฮ้ยเฮ้ย เร็วดิวนไป
4-3 ครับ9นำอยู่
10 วิ เฮ้ยไม่โดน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 
เขาขอประท้วงหัว3แต้มครับตอนนี้9ยังนำอยู่4-3เหลือเวลาการแข่งขันอีก13วินาที ลุ้นครับลุ้นลุ้นครับลุ้นลุ้น โค้ชก็เครียดครับนักกีฬาก็เครียดครับกองเชียร์ก็เครียดครับ อาม่าก็เครียดครับดูครับตอนนี้อาม่าเราก็เครียดครับตอนนี้ เรื่องอื่นไม่รู้ครับจะได้ไม่ได้ครับดูกันครับ นี่ยกแรกครับยกแรกครับตอนนี้9ยังนำอยู่4-3สีแดงขอประท้วงได้ขอประท้วงลูก3แต้มครับตอนนี้ จะได้ไม่ได้ลุ้นกันนะครับ
แกไม่ได้นั่งเองเลยแต่ว่า
ในเวลาการแข่งขันอีก13วินาที ลุ้นครับลุ้นครับ โค้ชจะเยี่ยวลาดหรือไม่ดูกันต่อไปครับตอนนี้ เขาประท้วงสำเร็จครับโอ้โห งานเข้าแล้วครับงานเข้าแล้วครับตอนนี้เขานำไป
ได้เหรอ
6-4 6 เท่าครับตอนนี้
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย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 เร็ว3 วิ3 วิ
6 เท่าครับเหลือการแข่งขันอีก3วินาทีครับ
ไปเออปังปัง
โอ้โหได้แดงครับ เกิดอะไรขึ้นครับเตะเยอะแต่ได้แดงครับผมตอบได้แค่นี้ครับ ผมตอบได้แค่นี้ครับ เตะเยอะแต่ได้แดงครับผมตอบได้แค่นี้ครับ ลุ้นกันต่อยก2ครับ ยก2ครับเอาครับมาลุ้นกันต่อครับ รักเก้าเชียร์เก้าส่งหัวใจรัวๆครับหัวใจรัวๆครับ เริ่มครับยก2
เอาโตโต้ เออ
9ได้3แต้มครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปดิวนเร็ว
เขาตามมาเป็น1-3ครับ
วนออกไปดิ เฮ้ยเออ
การแข่งขันเหลืออีก50วินาทีครับ9ยังนำอยู่3-1ครับ ลุ้นครับลุ้นครับ ลุ้นครับลุ้นครับ9จะตีเสนอไหมตีเสมอไหม9นำเป็น5-2ครับ5-2ครับ
เออเอาดิเฮ้ยเฮ้ยไม่โดน
เอาอีกแล้วครับเขาขอ3แต้มอีกแล้วครับ ลุ้นกันต่อครับ
ต้องยกมือต้องมา
ตอนนี้9นำอยู่5-2ครับ ผมไม่ลุ้น9ครับผมลุ้นอาม่าครับตอนนี้อาม่ายืนดีๆครับอาม่า ผมเป็นห่วงอาม่าครับ อาม่ากระโดดไปผมช่วยอะไรไม่ได้อาม่า ถ้าชนะมีติดเหรียญทองแดงครับ แต่ตอนนี้9นำอยู่5-2ครับ ยกนี้ถ้า9ชนะก็เสมอกัน1-1ไปชิงกันยกสุดท้ายครับ ลุ้นกันต่อครับตอนนี้เขาขอ3แต้มครับจะได้ไม่ได้
ปีเด่น
อ๋อแฟนคลับบอกว่าอาม่าสู้ๆครับ
ตาก็ไม่แล้วนะ
ฮะ
ได้ทองแดงใช่ไหม
ตาหนาเนี่ยทองแดงติดมือแน่นอน
ถ้านาจะมาได้ทองแดง
ครับ ใช่ไหมชนะทองแดงใช่ไหม ยกหัวแม่มือไหมครับยกหัวแม่มือไหมครับ
ไม่โดน
โค้ชลุ้นครับโค้ชลุ้นครับดูโค้ชครับโค้ชครับ ตบมือแล้วครับกากบาทไม่ได้นะครับโอ้ย ยาวกันต่อไปครับ ไม่ได้แล้วครับ
เฮ้ยชนะได้ชนะได้
เหลือเวลาการแข่งขันอีก50วินาที
เฮ้ยยกเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าก้มอย่าก้ม เออ เออดีเรียงที่เป็น เออ
การแข่งขันอีก35วิครับ เอาอีกโอ้ยก้าวมีอาการแล้วครับ อย่านะก้าว เอาหน่อยน้อง
หน่อย
7-2ครับก้าวนำครับตอนนี้ เหลือการแข่งอีก20วินาที เอาครับของเราขอประตูขอ3แต้มเหมือนกันครับ เดี๋ยวดูมันเดินขาอีกนะดู แต่เดี๋ยวมันต้องนวดแน่ ไอ้นวดมันเลย รู้จักไหมคำว่านวดนะ เหลือเวลาการแข่งขันอีก22วินาทีนะครับตอนนี้ ครูเบิร์ตขอ3แต้มครับว่าจะได้หรือไม่ได้ ลุ้นกันต่อครับถ้าได้3แต้มนี้ก็คงจะ เกมยก2นี้คงเป็นของเราครับถ้าไม่ผิดพลาดอะไร
พี่เกสทำจริง สีอะไรแล้ว เออสีแดงพี่เกสนี่สีแดง
ไม่ได้เหมือนกันครับ เอาครับเหลือเวลา20วินาที9ยังนำอยู่7-2ครับ
เฮ้ย ไม่ เอาปิด
เหลือ16วิครับ
ดี
เหลือ12วิครับ9ยังนำอยู่8-2ครับ
เฮ้ย พอแล้ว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 ไม่ต้องไม่ต้อง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาครับเสมอกัน1-1ครับ sudden death ยกสุดท้ายครับ ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวครับ เชียร์น้องก้าวกด1รัวๆครับกด1รัวๆครับ สัญญาณดีอยู่ไม่เป็นไรไม่เปิดดู ยกสุดท้ายเริ่มนะครับ
ก้าวสู้ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยโอ้ยจับจับโอ้ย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 
มาแล้วครับลูกปริศนามาแล้วครับ
สวย โอ้เยี่ยมเลย
9ขึ้นนำไป5-1ครับ2-5ครับก็ตามมาแล้วครับก็ตามมาครับตอนนี้8-2ครับ9นำครับ
อย่านะอย่านะอย่า ก้าวทนหน่อย เฮ้ยเฮ้ย อย่า เอา
5-10ตามมาแล้วครับ
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอย่า
เหลือเวลา40วิครับนำอยู่5-9 10-5ครับตอนนี้ 13-5 ครับ
วนออกมา วนออกมา อยู่ตรงนั้น
เข้าแล้วนี่จริง
ไอ้ก้าวเหลือสองคนนี่
วน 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 วน
เหลือ 22 วิครับ
เอามาเลย
มันหนาเลยอาม่าเนี่ย มันต้องกำจึงนี่ เออ เนาะ
อย่า ก้าววนออกไปดิ เออ ดี
เหลือ 20 วิครับ
เฮ้ย เฮ้ย
สี่กำจึงแล้วครับ ถ้าก้าวโดนครั้งนี้แพ้นะครับ
มันโดนน้อง
ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น โอ้ย ก้าวแพ้กำจึงครับ โอ้ย เสียดายแท้ครับ โอ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย แล้วลูกที่สี่มาไงอะ เดี๋ยวลูก เฮ้ย ลูกก็ที่เต้มาผือ โยนตอนแรกมันตามเลยนี่ ไม่ ลูกที่สี่อะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมไม่ขอพูดอะไรนะครับ ดูในคลิปกันเอาเองครับ จบแค่นี้นะครับ สวัสดี น้องก็ทำดีที่สุดแล้ว ให้กำลังใจกันต่อไปครับ ที่เหลือกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ เจอกันพรุ่งนี้ครับ เมืองตรัง ใช่เลย
จริงอะ สมควรรู้มันต้องรีบ